อ้าวกลับมาแล้วครับ โอ้กลับมาไวอยู่ครับ ใส่เกียร์ไหนน้อนี่เกียร์หนึ่งบ่นี่ เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สอง ฮะกลับมาละ ใส่เกียร์ไหนนี่
ช่วงนี้ผมมีนั่นนี่ช่วงนี้
ฮะ
นี่ ประวัติได้ช่วงนี้
<laughs> ขี่ลงไปเด้อ ใส่เกียร์ไหนนี่
สอง
มันของยังมาน่ะ
อ๋อทำความสะอาดเนาะ
นะครับลำมาหอยเก่าอีหลีเพราะว่า เพราะว่าปุ๋ยมันลงแค่ขาข้างในมันต้องลำมาห้อยเก่าครับ บอกง่ายๆกับไปเที่ยวละล่อง ฮะ เบิดอีกแล้ว โว้ย
ไปครับโลนึงโลกความเนาะ
ได้ไปกลับครับผมพูดแล้วความไกล ความไกลประมาณเกือบกิโลหนึ่ง สรุปแล้วได้ได้ที่ละล่องครับได้ที่ละล่องนี่ เพราะว่าปุ๋ย ปุ๋ยมันลงขาข้างในเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง เนี่ยครับปุ๋ยลงขาข้างใน
ลงมันมาอยู่
ปุ๋ยลงขาข้างในปกติมันต้องลงกลาง มันเลยมันเลยได้หลำมาห้อยเก่า
มันหูเดียว เฮ็ดหญ้าไปนั่น
เฮ็ดหญ้าไปนำ
เออหญ้าหญ้า
เสียเวลาแน่จักหน่อยกับบ่เป็นหยังดอก
แต่เขาเฮ็ดมันสิบ่แตกเด้ดิ
อ่ะประมาณนี้ครับผม